เด็กสาวที่ต้องการพิสูจน์ให้กับพ่อผู้หมดรัก ว่าเทพแห่งดวงจันทร์ซึ่งรอคอยคนรักมานานถึง 3,000 ปีนั้น มีอยู่จริง สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Over the Moon เนรมิตฝัน สู่จันทรา และก่อนจะไปรับชมกันนั้นผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ นักวิทยาศาสตร์เล่าเรื่องอวกาศให้เราฟังได้หลายอย่าง กาแล็กซี่ที่อยู่ตรงนู้น ดวงดาวที่อยู่ตรงนี้ แต่แม่ของเฟยเฟยกลับเล่าเรื่องตำนานเก่าแก่ เกี่ยวกับเทพีแห่งจันทรา ฉางเอ๋อ ซึ่งจุดเริ่มต้นคือหมาอวกาศที่ชอบงับดวงจันทร์ จนทำให้มันเหลือเพียงแค่ครึ่งซีก มันคือเหตุผลที่มีข้างขึ้นข้างแรม ซึ่งก็เป็นเทพีแห่งจันทรา ฉางเอ๋อได้สั่งให้หมาตัวนั้นคายดวงจันทร์ออกมาซะทำให้ดวงจันทร์กลมโตเหมือนเดิม และตำนานของฉางเอ๋อในสมัยก่อนเธอคือยอดหญิงผู้สวยงาม ซึ่งก็ได้ครองรักกับนักรบผู้กล้าหาญอย่างโฮอี้ พวกเขาทั้งสองเปรียบเสมือนตัวแทนแห่งรักแท้ แต่แล้วฉางเอ๋อก็ได้เผลอไปกินยาวิเศษไปทำให้เธอมีชีวิตชั่วนิรันดร์และต้องไปอยู่บนจันทรา ในตอนนั้นเธอล่องลอยจากชายสุดเสน่หา บินไปและเฝ้าคอยอยู่ที่ดวงจันทร์นานนับ 3,000 ปีแล้ว โดยแม่ได้บอกกับเฟยเฟยอีก ว่าฉางเอ๋อมีเพื่อนเป็นเทพกระต่ายหยก ซึ่งคอยตามยาวิเศษให้นาง เนื่องจากโฮอี้ตายบนโลกไปแล้ว แต่นางอยากจะเจอคนรักอีกครั้ง และทุกครั้งที่นางร้องไห้ จะกลายเป็นละอองน้ำมีชีวิตพ่อแม่ได้เล่าเรื่องนี้ปลูกฝังเฟยเฟยมาตั้งแต่เด็ก และเธอก็ชอบเรื่องนี้มากๆ รุ่งเช้าวันต่อมาก็ได้วิ่งกลับมาที่บ้าน ซึ่งเป็นร้านขายขนมไหว้พระจันทร์ที่อร่อยที่สุดในเมือง และแม่ของเธอคิดว่า วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เฟยเฟยต้องลองหัดทำขนมดู ก่อนที่เธอจะได้เข้าไปในครัวหลังบ้าน และเริ่มทำมัน ขนมไหว้พระจันทร์นั้นทำมาจากแป้งเป็นส่วนใหญ่ หลังจากปรุงและอบเสร็จจะมีกลิ่นที่หอมหวาน โดยแม่ของเธอคิดว่า ขนมไหว้พระจันทร์นั้นมีมนต์ขลัง มันคือเวทมนต์ของขนมไหว้พระจันทร์ที่จะขายดีมากๆ เฟยเฟยทำหน้าที่นี้มาจนเธอโตขึ้น และเธอก็รักงานนี้มากๆ ทว่าระหว่างนั้น เวทมนต์จากขนมไหว้พระจันทร์อาจไม่ได้ช่วยแม่ของเธอ เพราะในทุกปีแม่จะล้มป่วยตลอด และนับวันเริ่มอ่อนแอลง ในระหว่างที่เฟยเฟยกำลังเข็นรถเพื่อขายขนมไหว้พระจันทร์ตามทาง ก็ได้บอกกับคุณตาซึ่งเป็นลูกค้าคนหนึ่งว่า เราต้องใช้ขนมไหว้พระจันทร์40,000 ล้านชิ้น มาต่อกันเพื่อไปถึงดวงจันทร์ได้ เฟยเฟยเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ และในวันหนึ่ง เธอก็ได้รับของขวัญ คือกระต่ายน้อยสีขาวปกปุย มันอาจจะเป็นตัวแทนจากคุณแม่ ซึ่งจากไปหลังจากนั้นไม่นาน และ 4 ปีต่อมาหลังจากที่แม่จากไป เฟยเฟยยังคงอาลัยหาคุณแม่อยู่ และเธอยังเชื่อว่าขนมไหว้พระจันทร์นั้นมีมนต์ขลัง ตามที่แม่ของเธอสอนไว้ เช้าในวันหนึ่ง เฟยเฟยเอาขนมไหว้พระจันทร์ไปล็อตใหญ่ เพื่อไปตระเวนขายรอบเมือง โดยที่เอาบันจี้ กระต่ายปกปุยที่เป็นของขวัญก่อนหน้านี้ไปด้วย เธอปั่นมาไกลจนมาถึงที่ก่อสร้าง ซึ่งมาขายให้กับพี่ๆที่ทำงานอยู่ ซึ่งเธอก็ดูสนใจสิ่งที่พวกเขาสร้าง เพราะนั่นคือรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ซึ่งเธอก็ได้บอกกับพี่ๆพนักงานว่า รถไฟนี้น่ะ ไม่มีล้อด้วยซ้ำมันลอยอยู่บนสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เล่นเอาพนักงานที่ซื้อขนมแปลกใจ เพราะเรื่องนี้เขาก็ยังไม่รู้เลย พอตกเย็นเฟยเฟยก็ขายขนมจนหมด เธอเดินกลับมาที่บ้านก่อนที่จะเจอกับพุทราจีน ซึ่งเธอก็คิดว่านี่ไม่ได้อยู่ในสูตรของหมาม้าป้าป๊าของเธอบอกว่าอยากจะลองอะไรใหม่ๆดู เพื่อเป็นเกียรติกับแขกของเรา ก็จะแนะนำให้เฟยเฟยรู้จักกับจง หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับพ่อ ซึ่งพอเฟยเฟยสังเกตถึงพฤติกรรมที่แนบชิดของทั้งสอง ก็ได้รู้เลยว่านี่คือแฟนใหม่ของพ่อนั่นเอง เธอตกใจไม่น้อย เพราะเรื่องนี้เธอไม่เคยรู้มาก่อน และพ่อไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย บันจีเองก็ทำหน้าเด๋อ มันตกใจไม่แตกต่างจากเฟยเฟย หลังจากที่ป้ากับจงเดินจากไป เด็กหัวเกรียนคนหนึ่งก็เข้ามา โดยที่มาชวนเฟยเฟยเล่นกบกระโดด ซึ่งเด็กคนนั้นก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นกบ โดยบอกกับเฟยเฟยว่า พี่น่ะเพิ่งเจอแม่ผม ก่อนจะแนะนำตัวว่าตนชื่อว่าชิน พร้อมบอกว่าเขามีพลังพิเศษที่สามารถทะลุกำแพงได้ แน่นอนครับว่าเฟยเฟยไม่เชื่อ และเชื่อว่าพลังพิเศษของชินนั้นคือความน่ารำคาญ ซึ่งชินก็จะพิสูจน์ว่าเขาทะลุกำแพงได้จริง ๆ ซึ่งพอน้องแกตั้งท่าก่อนจะวิ่งจ้ำชนกำแพง ผลลัพธ์ก็อย่างที่รู้กัน ว่าเขาทะลุกำแพงไม่ได้ เฟยเฟยคิดว่าเด็กนี่เพี้ยนไปแล้ว เลยเดินไปหาคุณพ่อ และบอกว่าชินน่ะบ้า เขาเดินทะลุกำแพงนะ พ่อตอบกลับว่าเด็กสมัยนั้นน่ะพลังงานล้นเหลือ ปล่อยเขาไปก่อนเถอะตอนนี้ เฟยเฟยไม่เข้าใจคำว่าตอนนี้ พ่อเลยถามกลับว่าลูกไม่เหงาบ้างหรอ เฟยตอบทันทีว่าเธอไม่ เธอมีป๊าของเธอแล้ว เรามีกันและกัน ในระหว่างที่ป๊ากำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับเฟย เหล่าญาติต่างๆก็เข้ามาที่บ้าน เพราะวันนี้คือวันรวมญาตินั่นเอง และในคืนนี้พวกเขาก็ได้รังสรรค์อาหารมื้อเด็ดขึ้นมา พ่อกำลังจะนั่งกิน เฟยเฟยไม่ได้นั่งข้างป๊าของเธอ แต่กลับเป็นแฟนใหม่ของป๊าที่ได้นั่งข้างๆ เธอไม่พอใจมากๆ ในระหว่างที่กำลังเดินแจกจ่ายจาน เหล่าญาติๆก็ได้พูดถึงเทพีฉางเอ๋อ ซึ่งพวกเขาก็มีความคิดที่แตกต่าง และจงเธอก็ได้เล่าถึงเรื่องราวตระกูลของเธอ บางครั้งแล้วอาจจะเป็นญาติห่างๆจากโหอี้ สามีของฉางเอ๋อ และอาโก ก็คิดว่านี่คือตำนานหลอกเด็ก เฟยเฟยที่หงุดหงิดเป็นทุนเดิม เลยเถียงสุดชีวิตว่านี่คือเรื่องจริง และทำเอาโต๊ะจีนเละเทะไปหมด ก่อนที่เธอจะเดินจากไป ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ถือสาอะไร เพราะนี่มันคงเร็วไปสำหรับเธอ ในระหว่างที่กำลังไปนอน ชินก็ตีลูกปิงปองใส่ แถมโหนตัวมาแบบค้างคาว เขาต้องการเรียกเสียงหัวเราะจากพี่ ด้วยบอกกับเฟยเฟยว่าไม่เอาน่า เรากำลังเป็นพี่น้องกันแล้ว เฟยเฟยไม่อยากฟังต่อ เพราะเธอไม่อยากเป็น ไม่นานจงก็เดินเข้ามา ซึ่งเดิมทีแล้วบ้านของคุณจงนั้น ก็ทำขนมไหว้พระจันทร์ขายเช่นกัน โดยที่ก็ได้เอาสูตรของทางบ้านมาให้กับเฟยเฟยได้ชิม เฟยเฟยกลับมาที่ห้องด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรง เธอไม่อยากยอมรับอะไรเลยตอนนี้ เธออยากให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม แม้กระทั่งตอนนี้ป้าของเธอยังไม่เชื่อว่าช้างเอ๋อมีอยู่จริง ทั้งที่แต่ก่อนตอนแม่ยังอยู่ ก็ยังเชื่อว่าช้างเอ๋อนั้นมีจริงยิ่งกว่าจริง ซึ่งเฟยเฟยก็คิดว่า ถ้าเกิดป้าป้ากลับมาเชื่ออีกครั้งป้าป้าก็ไม่อยากอาจจะแต่งงานใหม่ป้าป้าจะจำได้ทุกๆอย่างและเขาจะไม่ลืมเรื่องของคุณแม่ในระหว่างที่กำลังนอนคิดก็ได้พบว่าบันจี้นั้นกระโดดดองๆไปตามเมืองเฟยเฟยตามมาแล้วก็ได้พบกับนกกระสาสีขาวที่สวยงามซึ่งอยู่ใต้แสงของจันทราเฟยเฟยล้มลงไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ป้าป๊ากลับไปเป็นเหมือนเดิมสิ่งที่เธอพอจะทำได้คือเตือนสติว่าช้างเอ๋อนั้นมีอยู่จริงและเธอก็ยังคงอยู่กับรักแท้ถึงแม้ว่าจะตายจากไปแล้วก็ตามก่อนที่เฟยเฟยจะได้เห็นนกกระสาก่อนหน้าบินมุ่งตรงไปที่พระจันทร์ทำให้เธอรู้ได้ว่าการพิสูจน์ว่าฉางเอ๋อนั้นมีอยู่จริงเธอต้องขึ้นไปบนพระจันทร์นั่นเองเธอรีบปั่นจักรยานกลับมาที่บ้านพร้อมตั้งเป้าหมายใหม่พร้อมศึกษาและทำการบ้านเกี่ยวกับยานอวกาศนั่นก็เพื่อจะพิสูจน์ว่าฉางเอ๋อนั้นมีอยู่จริงและเฟยเฟยไม่ได้มาเล่นๆเธอทำการบ้านอย่างหนักศึกษาอย่างจริงจังวันแล้ววันเล่าซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งที่ได้ไปของบประมาณจากป้าป๊าโดยอ้างว่าอยากจะขอเงินซื้ออุปกรณ์ทำโปรเจกต์วิทยาศาสตร์ก่อนที่ไม่นานของมากมายจะส่งมาที่บ้านและนั่นล้วนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทดลองทั้งหมดและในห้องเรียนวันหนึ่งเธอก็ได้ค้นพบว่าการที่จะปล่อยจรวดขึ้นไปข้างบนนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆคุณครูได้ยึดกระดาษรูปภาพของเธอและเอาไปแปะที่ฝาผนังในตอนนั้นเองที่เฟยเฟยได้รู้ถึงคำตอบทั้งหมดมันเป็นเรื่องของแรงต้านแรง S และ G หลักการวิทยาศาสตร์ที่เด็กอย่างเธอยังไม่ควรรู้หลังจากนั้นเฟยเฟยก็กลับมามีไฟอีกครั้งเธอเอาขยะมาประกอบกันจนกลายเป็นยานกระต่ายสุดน่ารักพร้อมสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกและในที่สุดวันที่เธอจะขึ้นไปด้านบนก็มาถึงเธอเปิดเครื่องและเร่งเครื่องเต็มกำลังถึงแม้ในทีแรกมันจะอืดกว่าหอยทากแต่แล้วในไม่นานความเร็วก็เร็วขึ้นและด้วยน้ำหนักที่เบาหวิวทำให้ยานของเธอเร็วกว่ารถไฟที่เร็วที่สุดในโลกซะอีกและแล้วไม่นานยานก็ถูกส่งไปด้านบนซึ่งจากที่คำนวณมันควรพุ่งไกลไปถึงดวงจันทร์ทว่าในระหว่างทางยานมันกลับดับทำให้มันตกลงมาด้วยความเร็วและจะถึงพื้นในไม่ช้าทว่าทันใดนั้นต้นเหตุก็โผล่หัวมานั่นคือชินที่แอบขึ้นยานมาตอนไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันก็คือข้อผิดพลาดที่เฟยเฟยไม่ได้คำนวณน้ำหนักของชินมาด้วยทำให้ไม่แปลกอะไรที่ยานจะตกและทั้งคู่จะตายในไม่ช้าแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิดแสงสีทองอร่ามส่งตรงมาทางเขาซึ่งเหมือนกับละอองดวงดาวที่ดิ่งพวกเขาไปด้านบนให้เห็นกับอวกาศที่กว้างใหญ่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังอึ้งสิงโตมังกรสองตัวก็ได้ผลักยานของพวกเขาให้ตกไปในดวงจันทร์จนทำให้ยานเละไม่เป็นท่ายากเกินกว่าที่จะซ่อมแซมทั้งคู่นอนสลบไปได้พักเดียวสิงโตมังกรก่อนหน้าก็โผล่มาพร้อมพ่นละอองสีม่วงใส่พวกเขาจนทำให้เฟยเฟยและชินกลับมามีสติอีกครั้งทั้งคู่ถูกมังกรสิงโตฆ่าไปสู่ที่ไหนสักแห่งที่พวกเขาไม่รู้ท่ามกลางวิวทิวทัศน์ของดวงจันทร์ซึ่งเต็มไปด้วยสีเทาที่สวยงามไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งปลูกสร้างที่นี่ทว่าไม่นานนักพวกเขาก็ได้เข้าไปในแกนกลางในดินแดนที่มืดแต่มีแสงส่องสว่างอยู่ด้านหน้าเปรียบเสมือนเมืองขนาดย่อมๆที่ตะการตาและสดใส มังกรสิงโตได้พาพวกเขามาลงจอดในพระราชวังตรงกลาง ซึ่งไม่นานก็มีคนมาต้อนรับ คือขนมไหว้พระจันทร์มีชีวิต พวกเขาได้พาเฟยเฟยกับชินเข้าไปในวังซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องเพลง ไม่ต้องเดาหรือสื่อว่าเธอคือใครท่ามกลางหยดน้ำตามีชีวิตนับล้าน และกระต่ายหยกซึ่งเป็นดีเจนักร้องตรงหน้า คือเทพีแห่งจันทรา ฉางเอ๋อเฟยเฟยดีใจมากๆ รีบพุ่งตัวเข้าไปกอดทันที ฉางเอ๋อแปลกใจไม่น้อยกับทรงผมของเฟยเฟยที่เหมือนกับหนูแทะ เอาเป็นว่าเธอก็ได้ต้อนรับทั้งคู่ และขอให้มนุษย์ที่มาเยือนมอบของขวัญให้กับข้าเดี๋ยวนี้ เฟยเฟยไม่เข้าใจ เธอไม่ได้พกของขวัญมาด้วย ช้างเอ๋อหัวเราะ ทุกคนที่มาต้องมีของขวัญสิ ไม่งั้นข้าจะส่งสิงโตไปรับเจ้าทำไม เฟยเฟยบอกว่าสาเหตุที่หนูมาที่นี่ เพื่ออยากจะพิสูจน์ให้ป๋าได้รู้ ว่าคุณนั้นมีอยู่จริง ขอแค่ถ่ายรูปเพียงแค่รูปเดียวก็พอ ช้างเอ๋อไม่ปฏิเสธ เซลฟี่คู่กับเฟยเฟยพร้อมบอกว่ามีข้อแม้ ถ้าเจ้าอยากจะได้รูปนี้ ต้องเอาของขวัญมาให้ข้า และข้าก็สัมผัสได้ว่ามันอยู่บนดวงจันทร์นี่แหละ เจ้าต้องไปหามัน พร้อมโชว์ให้เห็นว่าเซลล์ของดวงจันทร์นั้นเหลือน้อยเต็มที และเมื่อละอองสุดท้ายร่วงหล่น ก็สายเกินที่จะพาโฮอี้กลับมา ก่อนที่ฉางเอ๋อจะประกาศให้กับเหล่าประชาชนของเธอได้รู้ ว่าใครที่เป็นคนเอาของขวัญมาให้เธอเป็นคนแรก ความหมายของเขาจะสมปรารถนา โดยเฉพาะเฟยเฟย ถ้าเกิดเฟยเฟยเอามาก่อนเป็นคนแรกนั้น ก็จะได้รูปถ่ายไปนั่นเอง และนั่นก็เป็นข้อพิสูจน์เดียว กับเรื่องที่ว่าช้างเอ๋อนั้นมีอยู่จริง เฟยเฟยไม่รอช้า รีบวิ่งจังไปด้านนอก พร้อมกับเหล่าน้ำตามีชีวิตตัวอื่น ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าของขวัญคืออะไร แต่ก็มั่นใจได้ว่ามันต้องอยู่ที่ยานของเธอแน่ๆ ในระหว่างนั้นชินก็อยากจะช่วย แต่เฟยเฟยไม่ต้องการ พร้อมบอกว่านายยังไม่ใช่น้องชายฉันเลย และฉันก็ไม่อยากให้เป็นด้วย พร้อมอารมณ์เสียเดินจากไป ชินเองก็ไม่ทน เขาเดินจากไปเช่นเดียวกัน บันจี้เดินตามชินไป และเฟยเฟยไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้ เธอต้องรีบไปหาของขวัญโดยด่วน โดยได้ขอความช่วยเหลือจากแก๊งไก่ซิ่ง โดยบอกว่าตนนั้นรู้ที่อยู่ของของขวัญและจะนำทางไป นั่นก็เพื่อแลกกับยานพาหนะที่เร็วพอสำหรับการเป็นคนแรก ทางฝั่งชินก็คิดว่าเขาต้องไปเอารูปคู่ของช้างเอ๋อกับเฟยเฟยมา โดยที่ก็ได้เห็นว่ามันอยู่ด้านหลังของขนมไหว้พระจันทร์ ชินได้แอบลักลอบเข้าไป พร้อมบอกกับบันจี้ว่าให้แกน่ะล้มเจ้านั่น ส่วนฉันจะล้มที่เหลือ สภาพหน้าของบันจี้บอกได้ทันทีว่าเธอนั้นไม่พร้อม พอชินปรากฏตัวก็ได้เจอกับทหารยาม ก่อนที่ฉางเอ๋อจะเข้ามา ชินเองก็รู้ว่าของขวัญอยู่ที่ไหนทำให้ฉางเอ๋อตกลงว่าเราจะไปคุยกันที่สนามปิงปอง โดยตกลงกันว่าถ้าเกิดชินชนะก็เอารูปไปได้เลย กับการถ้าฉางเอ๋อชนะต้องบอกมาว่าของขวัญนั้นอยู่ที่ไหน ก่อนที่เธอจะแปลงโฉม และสนามก็เริ่มรอย ตัวเธอกับชินเองก็เช่นกัน ถึงแม้ในทีแรก ฉางเอ๋อจะเป็นฝ่ายทำแต้มได้อย่างสบาย แต่พอชินเริ่มเข้ามือ พร้อมกับความพยายามที่อยากจะช่วยเฟยเฟยพี่สาวของตน ซึ่งคิดว่าเฟยเฟยนั้นเจ๋งมากๆ ในท้ายที่สุดแล้วก็ได้เอาชนะฉางเอ๋อมาจนได้ และถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ฉางเอ๋อก็ไม่ได้ทำตามสัญญา จะไม่มีใครได้ออกไปจนกว่าจะได้ของขวัญพร้อมขังชินไว้ในห้องนั้นตอนนี้ช้างเอ๋อลำบากใจมากๆซึ่งขนมไหว้พระจันทร์ก็คิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องดีนักท่านคงไม่อยากเป็นสาเหตุของฝนดาวตกอีกใช่ไหมก่อนที่จะชวนมาโยคะกันถึงจะพูดแบบนั้นแล้วช้างเอ๋อก็ยังคงร้องไห้เหมือนเดิมและน้ำตาที่หยดออกมากลายเป็นละอองน้ำมีชีวิตไม่นานกระต่ายหยกก็เดินมาบอกว่ายาที่บดมาตลอด 3,000 ปีนั้นยังคงไม่ได้ผลและนั่นก็แปลว่าช้างเอ๋อจะไม่ได้เจอโฮอี้อีกเธอโกรธเกรี้ยวและด้วยอารมณ์รุนแรงของเธอจะส่งผลตามมาในไม่ช้าทางฝั่งเฟยเฟยก็ได้เจอกับฝนดาวตกที่ลูกใหญ่เอามากๆมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ดวงจันทร์นั้นมีหลุมเอาเป็นว่าหลังจากที่ฝ่าฟันกันมาได้ก็ได้เจอกับยานที่พังเละเธอค้นหารอบบริเวณก่อนจะเจอกับตัวอะไรบางอย่างที่เหมือนกับสุนัขมาแนะนำตัวว่าตนชื่อโกบีแถมพูดเยอะมากๆอีกด้วยโดยโกบีนั้นบอกว่าตนนั้นคือที่ปรึกษาของช้างเอ๋อแต่ไม่นานความจริงก็ปรากฏเมื่อไก่ทั้งสามเดินเข้ามาพร้อมบอกว่าโกบีนั้นถูกเนรเทศออกมานานแล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังค้นหาของขวัญกันเฟยเฟยก็มั่นใจได้ว่าเธอเจอมันแล้วของขวัญที่ว่าก็คือตุ๊กตาที่แม่ให้มาสมัยเด็กนี่ต้องเป็นของขวัญแน่ๆเธอหยิบมันมาพร้อมบอกกับทุกคนแต่พวกไก่กลับเล่นไม่ซื่อขโมยของขวัญและบึ่งรถหนีไปเลยถึงจะเป็นแบบนั้นเฟยเฟยก็ไม่ยอมแพ้เธอต้องนำของขวัญไปให้กับช้างเอ๋อให้ได้ในระหว่างทางก็ได้อยู่กับโกบีซึ่งพวกเขาทั้งคู่จะได้รู้จักกันมากขึ้นทางฝั่งบันจี้ก็ได้แอบเข้ามาในห้องตำยาของกระต่ายหยกซึ่งในตอนนั้นกระต่ายหยกกำลังทำทุกวิถีทางใช้ทุกสูตรที่มีเพื่อทำยาที่สมบูรณ์แบบแต่มันกลับล้มเหลวและแล้วหม้อยาก็กำลังจะตกบันจี้ได้มารับไว้พร้อมส่งสายตาหวานแหววกระต่ายหยกจะไปหยิบของแต่ดันเผลอทำยาใส่บันจี้ทำให้เธอมีพลังพิเศษเป็นออร่าสีชมพูพลังงานสูงเธอดีใจมากๆพร้อมฟัดไปที่หน้ากระต่ายหยกหนึ่งทีน้ำยาสีชมพูได้หล่นลงหม้อกลายเป็นน้ำยาที่สมบูรณ์แบบในที่สุดกระต่ายหยกก็ทำสำเร็จในระหว่างทางของเฟยเฟยและโกบีก็ได้เจอกับกบยักษ์ซึ่งโผล่มาจากพื้นดินโชคร้ายที่กบพวกนั้นหิวตลอดเวลาในระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่กำลังวิ่งหนีกันหน้าตั้งพวกกบก็กระโดดข้ามตัวกันและเฟยเฟยคิดว่าเธอเคยเห็นเกมนี้มาก่อนก่อนจะดึงลิ้นของโกบีซึ่งยาวเหยียดไปแขวนบนเขาของกบและขี่มันอย่างสบายใจเพียงแค่นี้ทั้งคู่ก็แค่รอให้กบกระโดดไปถึงเมืองเท่านั้นในระหว่างทางเฟยเฟยก็ได้ถามว่าทำไมโกบีถึงอยู่ตัวเดียวโกบีตอบกลับว่าเรื่องมันนานมากแล้วช้างเอ๋อเนรเทศฉันเพราะเพลงที่ฉันร้องให้ฟังซึ่งเพลงที่ว่าก็ได้พูดถึงการอยู่ลำพังและพูดถึงทุกสิ่งพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของมันไม่เว้นแม้กระทั่งโลกที่หมุนอยู่ตลอดเวลาพวกเราไม่ควรจมปลักวิธีทางเดียวที่ง่ายที่สุดคือการไปต่อเคยบ้างไหมที่กอดภาพในอดีตซึ่งติดฝังจำและหากเธอยอมทิ้งวันวานจะพบวันใหม่ด้วยความเบิกบานทุกวันล้วนมีสิ่งใหม่และมันน่าอัศจรรย์ขอแค่เราเพียงเปิดรับและละทิ้งสิ่งเก่าไปและถ้าเกิดสิ่งนั้นมีค่ามันยังคงตาตึงอยู่ในใจตลอดจะไม่หนีหายจากเธอไปไหน และแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็มาถึงเมือง และทั้งสองฝ่ายก็ต่างไล่ล่าของขวัญ ซึ่งเป็นตุ๊กตานั่นเองทว่าในตอนท้ายของขวัญก็แตกสลาย เฟยเฟยนั่งเศร้า โดยบอกว่าตนนั้นไม่อยากมีพี่น้อง ไม่อยากมีคนใหม่เข้ามา โกบีก็บอกว่า ฉันเองนะอยากมีพี่น้อง ไม่แปลกหรอก เพราะฉันอยู่ตัวเดียวมาเป็นพันปี แล้วเธอล่ะเฟยเฟย เธออยู่มากี่ปีแล้ว เฟยตอบกลับว่าเธออยู่มา4 ปี โกบีพูดว่างั้นเธอรออีกพัก เธอต้องเปลี่ยนใจแน่ๆ ก่อนที่เฟยเฟยจะยอมเปิดใจกินขนมไหว้พระจันทร์ ซึ่งจงนั้นให้มาก่อนหน้านี้ ในระหว่างกินเธอก็คิดได้ว่าไอเดียกบกระโดดได้มาจากชิน ซึ่งเคยชวนเธอเล่นก่อนหน้า ในคำที่สองที่กำลังกิน ก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง และนั่นคือหยกครึ่งซีก เฟยเฟยดีใจ เพราะนี่คือเครื่องราง และเธอคิดว่านี่คือของขวัญ ทางฝั่งบันจี้ก็มาช่วยชินไว้ ช้างเอ๋อก็กังวลใจ เวลาเหลือน้อยเต็มที ถ้าจะเอาของขวัญมาก็ต้องตอนนี้เท่านั้น ชินกับเฟยเฟยได้เจอกันอีกครั้ง โดยเปิดฉากพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่เฟยเฟยจะนำของขวัญไปมอบให้กับช้างเอ๋อ และเธอก็เริ่มทำพิธี เอายาบดจากกระต่ายหยกโรยไปที่เครื่องรางซึ่งประกอบกันแล้วหญ้าและต้นไม้สีเขียวเริ่มงอกเงย ช้างเอ๋อเปลี่ยนโฉม และเดินเข้าไปหารักแท้ หรือก็คือโฮอี้ที่รออยู่อีกฟาก ทั้งคู่ร้องเพลงด้วยกัน และที่สำคัญคือได้เจอกันอีกครั้ง แต่โฮอี้บอกว่าข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ พร้อมร่างที่เลือนราง เขาบอกกับฉางเอ๋อว่าเจ้าต้องก้าวต่อไป รักของเรายังอยู่ชั่วนิรันดร์ช้างเอ๋อขอร้องวินวอนอย่าจากข้าไปอีกเลย แต่ความจริงที่ปรากฏโฮอี้อยู่นี่ไม่ได้ เขาตายไปนานแล้ว เสี้ยวพระจันทร์สุดท้ายหมดลง พายุที่รุนแรงกระหน่ำเข้ามา และความมืดมิดก็ปกคลุมทุกสิ่ง ด้านหน้าพวกเขาตอนนี้ คือประตูที่ผ่านไปไม่ได้ นอกจากเฟยเฟย ทุกคนเตือนว่าเธออาจไม่ได้กลับมา เฟยเฟยไม่ลังเล เดินเข้าไปหาช้างเอ๋อซึ่งนั่งเศร้า ก่อนที่ภาพในอดีตจะมาเตือนสติเฟยเฟยว่าเธอเคยมีผมที่สวยงาม ซึ่งคุณแม่เป็นคนทำให้ และความจริงคือแม่จากไปแล้ว มันเหมือนกับอดีตตามหลอกหลอน เธอนั่งเศร้าไม่ต่างจากช้างเอ๋อ ช้างเอ๋อถามว่าเธออยากอยู่ที่นี่หรอ เธอแน่ใจแล้วใช่ไหม เฟยเฟยตอบกลับว่าใช่ แต่ช้างเอ๋อก็บอกว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ได้นะ เธอต้องก้าวต่อไป ส่วนคำตอบว่าก้าวยังไง ช้างเอ๋อเองก็ยังไม่รู้ ทางฝั่งชินที่อยากจะไปช่วยพี่สาว เขาตะโกนอย่างสุดเสียง คืนพี่สาวของฉันมา และวิ่งกระโจนเข้าใส่กำแพงด้วยความเชื่อที่ว่าตัวเองนั้นวิ่งทะลุกำแพงได้ ซึ่งเขาก็ทะลุได้จริงๆ และเข้ามากอดเฟยเฟย เป็นข้อพิสูจน์ว่าเฟยเฟยไม่ได้ตัวคนเดียว ในตอนนี้เธอมีน้องชายแล้ว เธอยิ้มแก้มปริถึงเวลากลับบ้านแล้วแหละ ก่อนหันไปถามกับฉางเอ๋อว่าคุณล่ะ ฉางเอ๋อบอกว่ามันสายไปแล้วสำหรับข้า โฮอี้จะไม่กลับมาอีก เฟยเฟยก็บอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งสุดท้าย รักแท้ของคุณยังคงอยู่ข้างใน ลองมองรอบตัวว่าคุณมีอะไรบ้างคำตอบอยู่กับคุณมาตลอดและนั่นคือเหล่าบรรดาหยดน้ำตาซึ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ทั้งหลายซึ่งเข้าโอบกอดฉางเอ๋อพิสูจน์ให้เธอรู้ว่าตลอดที่ผ่านมาและหลังจากนี้เป็นต้นไปฉางเอ๋อไม่ได้เดียวดายเธอมีพวกเราอยู่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติและก็ถึงเวลาอำลากันแล้วเฟยเฟยคิดว่าบันจี้อาจจะอยากอยู่ต่อและเธออนุญาตบันจี้เข้ากอดเธอเป็นครั้งสุดท้ายและไปอยู่กับกระต่ายหยกซึ่งก็เป็นคู่รักกันฉางเอ๋อเดินเข้ามาขอบคุณเธอคือของขวัญของฉันพร้อมยื่นรูปคู่ให้ก่อนที่สิงโตมังกรจะบินไปส่งทั้งคู่กลับบ้านในระหว่างทางยังได้เห็นหมาตัวใหญ่ยักษ์ซึ่งจ้องจะกินพระจันทร์อยู่และในระหว่างทางที่เฟยเฟยโอบกอดน้องชายของเธอชินเธอก็คิดว่ารูปถ่ายซึ่งเป็นรูปคู่ของช้างเอ๋อกับเธอนั้นเธอไม่ได้ต้องการมันแล้วพร้อมปล่อยให้มันมอดไหม้ไปในอวกาศและทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านซึ่งมีป้าป๊ารออยู่และแล้วเวลาก็ผ่านไปพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นครอบครัวชินแข่งปิงปองได้ที่3จากนั้นป้าป๊ากับจงก็แต่งงานกันพร้อมกับขนมไหว้พระจันทร์สูตรใหม่และวันรวมญาติที่อบอุ่นและนี่คือ Over the Moon เนรมิตฝันสู่จันทราหากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ